สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆจะพาทุกคนไปพิชิตขุนเขาแห่งหนึ่ง ที่หลายคนได้กล่าวไว้ว่าสักครั้งในชีวิตเนี่ยเราควรจะมาพิชิตที่นี่ให้ได้ โดยสถานที่แห่งนี้ การจะไปเที่ยวเนี่ยอาจจะเหนื่อยไปบ้าง ทุกคนเห็นทางแล้วท้อ <laughs> ไปไปไปเพื่อนอีกนิดเดียว พระอาทิตย์ขึ้นก็สวยด้วยนะ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับคุณ นั่งรอประมาณชั่วโมงหนึ่งเป็นไงสวยปะ
หนูสวย
ธรรมชาติของที่นี่ก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ทุกคนดูพระอาทิตย์ตกฝั่งโน้นสิโอ้ยังสวยอ่ะ สีของท้องฟ้าก้อนเมฆสะท้อนบนพื้นน้ำโคตรสวย ใช่แล้วครับทริปนี้พวกเราจะได้ขึ้นชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่จังหวัดเลยนะครับผมก็คือทริปนี้นะครับพวกเราจะพาเพื่อนๆไปพิชิตภูกระดึงนะครับผม ก็คือเป็นทริปที่ผมคิดว่าผมอยากจะ ลองมาเดินสักครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้พิชิตภูกระดึงกับคนอื่นเขาบ้างนะฮะ ก็ตอนนี้มันเป็นช่วงที่ผมว่างเนาะ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่า ผม ลาออกจากงานเพื่อมาเที่ยวนะครับทริปนี้ก็ยังพอมีเวลาที่จะเที่ยวอยู่ ซึ่งผมก็มาเดินภูกระดึงวันธรรมดานะครับเพราะคิดว่าคนน่าจะไม่เยอะ ก็ผมมาถึงที่นี่ประมาณ ตี 4นะ ทีนี้ ก็คือ มันยังเช้ามืดอยู่ครับ ก็เลยหาห้องพักแถวนี้นอนนะครับ ก็ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย 8:30 นะครับ แล้วก็พอดีว่าทริปนี้คือผมมากับเพื่อน ค่อนข้างเยอะอยู่นะ รวมผมแล้วมันก็ประมาณ7คนเนาะ ก็เดี๋ยวต้องไปเจอเพื่อนๆนะครับ ตอนแรกว่านัดกัน 9 โมงนะครับ เพื่อจะไปกินข้าวนะครับ แล้วก็เตรียมตัวขึ้นภูนะครับผม ผมคิดว่าการขึ้นภูรอบนี้น่าจะแบบว่า สนุกแหละ เพราะว่าแบบเรามากันหลายคนนะครับ คิดว่าคงจะมีแบบสีสันหลายๆอย่าง ผมว่าระหว่างขึ้นภูก็น่าจะพักหลายรอบอยู่ ผมว่าน่าจะหอบ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะฮะ ก็คือเราก็มาเลยนะครับ คิดว่า ค่อยๆเดินละมั้ง ก็อาจจะก็คงถึงละมั้งครับ ไปทุกคนเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน ไว้เจอกันระหว่างทางเดินขึ้นนะครับผม พอเรามาถึงอุทยานนะครับ แล้วก็เข้ามาติดต่อตรงจุดนี้เลยนะครับผมก็คือแจ้งเขาว่าเรามาทั้งหมดกี่คน แล้วก็พักเป็นจำนวนทั้งหมดกี่คืนนะครับผม หลังจากที่จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางมาที่หน้าทางขึ้นนะครับ ตรวจเช็คของให้เรียบร้อยทีนึงว่าเราขาดอะไรกันหรือเปล่า ไปทุกคน
ต้องรีบแล้วเลยต้อง3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงยังไม่ถึงนะ
เขาเลยห้ามเดินขึ้นเนี่ย
ไม่ก็คือ
เอาพอบ่ายโมงปุ๊บเราก็เดินลงเลยไง
ไม่ใช่
ห้ามผ่านไอ้นี่ไงบ่ายโมง
เราต้องห้ามผ่าน
ถ้าไปรอบสุดท้ายจะได้นั่งรถกระบะนะเว้ย
จริงเหรอ
ใช่ของข้างบนอะ
หลังแปรนะ
งั้นเรา
ข้างบนที่3เดิน3 กิโลอะ
ไปงั้นเรารอกระบะ
ไปครับทุกคนเรา
รอบ่ายโมงเดินขึ้น
เดินขึ้นกันดีกว่า ถึงหน้าด่านแล้ว
ใช่คน
ลงทะเบียนเรียบร้อย
ยังไม่ทัน
ขึ้นนี่มา
ไป
เดินไม่เหมือนเดิมแล้ว
พี่มิกเตรียมความพร้อมมามากแค่ไหนครับ
ครับก็ เดิน เดินทุกวันเลย
โอ้ไม้แล้วเดินทุกวันเลย
กินข้าว ไม่ใช่เขามีให้นี่ไง
ขยันมาก
โอ้
เนี่ยไม้ไผ่ฟรี
ป่ะเรา
ขอบคุณมากครับ
เริ่มเดินกิโลแรกนะครับ นี่ฮะเราได้ผู้ช่วย อะไรนะผู้ช่วยผู้พิชิตใช่ไหมอันนี้
ใช่
ขอไม้ดีๆสักอันนะฮะ
Select your weapon
อะไรก็ได้ สีเล็กคือเพพอน
เช็คอยู่ ทุกคนเราได้ weapon แล้วนะครับ ได้ weapon แล้วไปเรา เริ่มเดินนะครับ เราเริ่มเป็นผู้พิชิตกันดีกว่า
นั่นหนึ่งถ้าเอารองเท้ามัดตรงนี้มันจะอยู่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน บอกไม่ได้ถ้าไม่ลองมัด นี่นะ <laughs> น้องนายตอนแรกกะว่า จะจ้างลูกหาบนะครับ
พี่อะไม่ยอมมาเร็วๆหนูบอกให้มาแต่เช้า
ตอนแรกจะจ้างลูกหาบสรุปคือลูกหาบหมด <laughs> แบกเอง
แต่เช้าแต่เช้า
โอ้ทุกคนเห็นทางละท้ออะ เสียว่าเราจะเดินได้ถึงเท่าไหร่ครับ
ถึงข้างบนแน่นอน
ไปเรื่อยๆใช่ปะ
ใช่
อุ้ยลื่น ไปครับเรา let's go เป็นไรพี่
ฮะ
เป็นไรครับ
เขาเป็นคนนำทางครับ แต่ไปก่อนเลย
ดูทางดิ อย่าละท้อ
เดิน
เรา
มึงพักหายใจแล้วมึงค่อยถ่ายไหม เดี๋ยวไม่เอา
เดินขึ้นตอน 10:50 นะครับ แต่เราจะมาดูว่า เราใช้เวลากี่ชั่วโมงในการขึ้นไปถึงหลังแป หายใจไม่ทัน นั่นคือสภาพเพื่อนๆผมนะ เพื่อนๆผมที่ หมดแรงแล้ว เดินยังไม่ถึงโล เพื่อนผมลงไปนอนกันแล้ว เฮ้ยน้องนายสู้ๆ
ดูหน้าด้วย
หน้าไม่ happy เลย เฮ้ย
บอกดิไม่ happy เรื่องอะไร
ทำไมไม่ happy อ่ะ
เหนื่อย
ก็ได้
อาจจะให้ลูกหาบแบกให้
ขาลงเดี๋ยวค่อยให้ลูกหาแบกให้ก็ได้ เหนื่อยทุกคนดูทาง โคตรชันเลยนี่ ใกล้ละเรา ใกล้ละ ใกล้ลงแล้วเหนื่อย เดินไม่ไหว หยอกหยอกหยอก มึงว่า ไอ้ทางข้างบนมันเป็นอุปสรรคกับเราไหมบ้าง
ไอ้ยังไม่เป็นมึงเห็นอะไรราวนั่นไหม ไอ้ราวถี่ๆนั่นน่ะไอ้เหี้ยน่ะตัวดีเลย
กูไม่ชอบบันไดเลย
กูรู้สึกชอบหินมากกว่าบันไดตอนนี้
ยอมเดินทางดินดีกว่าไอ้ต้น โอ้ย เห็นแล้วก็ชันชัน นู่น
อย่า skip leg day จดจำเอาไว้
ใครเล่นเวทนะครับ ห้าม skip leg day เด็ดขาด ถ้าคุณอยากมาเดินเขา เหนื่อย
ความสำคัญของ leg day
3-4 ชั่วโมงก็ถึงงานก็มัน
อีกนิดเดียวเพื่อนๆข้างบนมีเซเว่นนิดเดียวนี่ไงนิดเดียวก็ถึงเขานี่แหละ
ข้างบนมีเซเว่นนะ ได้เนี่ยเขาเป็นรูปธรรมกี่ก้าว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริง เสียเบอร์
บอก
อย่าล้ม ใส่เกียร์ต่ำนี่ใส่เกียร์ต่ำ
มัน ลืม
เน่
ว่า
สู้ไหมเพื่อน
ไม่ นี่แหละเช็คอินต่อเนี่ยตรงเนี้ยแหละนั่ง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มีมาดื้อเลย
เราเดินขึ้นมาประมาณ40นาทีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสูงขนาดไหนแล้วแต่นี่ คือวิวที่เรามองเห็นจากข้างบนไปด้านล่างนะฮะ ตอนนี้มี ผู้เหลือรอดอยู่4คนนะฮะอีก3คนนอนอยู่แถวข้างล่าง จริงๆก็ ถามว่าเหนื่อยมากไหมตอนนี้ก็ไม่ได้เหนื่อยนะฮะ นิดหน่อย ถ้าแบบใครที่แบบเตรียมตัวมา cardio มาเยอะก็อาจจะไม่เหนื่อยก็ได้ เพราะว่า เท่าที่เดินมาก็ไม่ได้เหนื่อยจนหอบหรือแบบอะไรเงี้ย ระหว่างเดินก็ยังชิวๆอยู่แต่ก็ นิดนึง หายใจไม่ทันบ้างนิดนึงช่วงแรกๆใช่ไหม
ใช่ขึ้นเขาครั้งแรก
เหมือนร่างกายมันยังไม่ได้ปรับ ตอนนี้ก็ รอ อีก3คนอยู่นะ ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่ พักทุก100 เมตรเลย
ไอ้เหี้ยเราเนี่ยครับ
สุดยอดครับ
เวลา 56 นาที
ชั่วโมงหนึ่ง
ตำแพ้
ถึงซำแฮก ใช้เวลาไป56นาที ถึงซำแฮกแล้วนะครับ ผู้ที่ขึ้นมาถึงก็คือ4คน อีก3คนอยู่ไหนก็ไม่รู้
มี3 คนรอเล่น
ก็คือจุดนี้เป็นจุดที่แบบของขายเยอะมาก ซึ่งน้องไนท์ก็คือ ซื้อสปอนเซอร์แหละ
ไปซื้อสปอนเซอร์กินดีกว่า
ว่าเรา หาของกินกันดีกว่า นี่นะครับทุกคนตรงนี้เป็น ตรงซำแฮกนะครับเขาจะมีเป็นหน้าผานะ ก็คือเป็นวิวนั่นแหละให้เรา นั่งพักดูได้นะครับ แล้วก็มีป้ายเตือนว่า ห้ามเข้าใกล้หน้าผาสูงชันนะครับเพราะมันอันตราย ก็คือเราจะเห็นวิวด้านล่างของเมืองนะครับก็คือสวยแหละ ขึ้นมา รอแตงโมกันเลย สวยอยู่นะทุกคนเป็นแบบ วิวเมืองอะ โอเค สวยอยู่นะเนี่ยถ้าไปเล่น ใช้ได้เลย จริงๆมันก็ยังไม่ค่อยเหนื่อยมากเลย แต่ว่าหิวน้ำ คือมีน้ำแต่ไม่อยากกินน้ำเยอะกลัวจุก แต่วิวสวยจริงข้างหลัง เราขึ้นมาได้สักแป๊บเนาะ เนเบิร์ดแล้วก็ พี่โจยังไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นไงบ้างเป็นห่วงกันเนี่ย ขึ้นมาช้าจัด นี่คือ3คนผู้นั่งรับลม <laughs> อีก3คนนั่งกินข้าวแล้ว
ไม่กินข้าว
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรอะรอพี่เบิร์ดกินข้าวกับพี่โจกินข้าวปะ
พี่โจไม่กิน
ไม่ได้กินใช่ไหม
พี่โจกินไอติม
ตอนนี้รอ พี่เบิร์ดกินข้าวก่อนนะ เมื่อกี้ซื้อไอติมแม่ค้าถามว่าไปเที่ยวมากี่วันแล้วคะ บอกอ๋อผมกำลังขึ้นครับ
วันแรกเลยฮะ
เขาบอกโหตอนนี้น่าจะร้อนนะแต่ว่าเดี๋ยวข้างบนก็ไม่ร้อนละ
จริงๆถ้ามาถึงก็ไม่ได้ร้อนนะ ระหว่างทางก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่
ถ้าไม่ยืนตากแดดก็ไม่ร้อนหรอก
เออ
แม่ค้าบอกประมาณ4 ชั่วโมงไม่พักแต่ต้องเผื่อพวกไอ้นี่ไอ้เบิร์ดพี่โจ้
ก็ตีไปถึงก็5
แต่
โมงเย็น
5-6 โมง
เกือบได้ดูตะวันพระอาทิตย์ตก
จะได้ดูไหม
แม่งมืดแล้ว
มืดพอดี
บอกเลย
ไปทุกคน พักมาประมาณ
เดิน
ชั่วโมงหนึ่งป่ะหรือครึ่งชั่วโมง ประมาณนั้นฮะครึ่ง
เดิน3 ก้าวพัก 20 นาที
40 นาทีประมาณ
เราพักมาสักพักแล้วเราต้องเดินทางต่อแล้วนะครับ
เหมือนกูเป็นเจ้าที่อะอยู่ทุกที่
ก็
พี่มีพี่ที่ใส่กางเกงทหารอะถามที่เราเจอตอนขึ้นอะเขาถามหนูว่าไหวไหมหนูบอกไหวค่ะ
อ่า
สบายใช่ไหม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าขึ้นมาตรงเนี้ยได้แล้วอะ ข้างหน้าโอ้ชิลสบายแล้วไปเหนื่อยอีกทีตอนสุดท้ายอะ
แต่เหมือนเห็น <laughs> ใช่ เห็นแต่เห็นเขาบอกว่าแบบเหมือนไอ้ซัมเนี่ยเหมือนเขาวัดใจเลยนะแบบจะไปต่อหรือจะกลับ
นี่ไงพี่คนที่ใส่เสื้อขาวเขากลับ
คนไหน
ที่เป็นพี่มัดผมอะที่มีอายุหน่อยน่าจะ40กว่า
อ๋อ
เสื้อขาวที่ขึ้นมาพอๆกับเราอะ
ที่ใส่รองเท้าสีชมพูป่ะ
เออ
กลับแล้วเหรอ
ขึ้นมาพักแล้วเขาก็ว่าจะไปต่อใช่ป่ะแล้วสักพักเขาก็เดินวนไปวนมาแล้วเขาก็บอกเขาคุยกับร้านแม่ค้าบอกว่า เขาไม่ไหวแล้วเขาจะลงสังขารเขาไม่ได้
แค่นี้ก็ท้อแล้วที่จริงกูจะท้อตั้งนานแล้ว
ทำไมไม่เรียกพี่เนยลงไปด้วย
ทำไมไม่ชวนลงไปด้วย
ไม่แต่คือเห็นพวกมึงแบบได้พักแล้วกูก็ดีใจนะดูพวกมึงมีแรงขึ้นเยอะเลย
โอ้ย
ก็ผัดซีอิ๊ว1จาน ไข่ทอง
ไข่ทองชา มึงให้กูไม่มีพลังใช่ไหม
ไป
เติมของหวานเต็มพิกัด
เรา
ใช่กูอัดของหวานนะ ไม่เคยอัดขนาดนี้เลย
ไอ้โจ
ปกติกูไม่กินหรอกพวกเนี้ย
เดินขึ้นมาแล้วหน้ามืด
ไม่เดี๋ยวออก
ไปทุกคนเราออกจาก ซัมที่2แล้วนะครับจำชื่อซัมไม่ได้เลย <laughs> นี่ทางขึ้น ก็ ดูแบบว่าชันเหมือนกันนะเนี่ย สู้ๆน้องไหน เราออกเป็นคนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราล้างท้ายอยู่ แต่ว่า น่าจะ เหลือประมาณ3โลนะก่อนจะถึงหลังแปนะครับ ก็ไปเรื่อยๆไม่รีบ เพราะก็รู้สึกว่า ก็ทำเวลาไม่ได้ช้านะครับ ถือว่าแบบปกติตามเกณฑ์ ของคนที่แบบ ไม่ใช่นักเดิน ไหวไหมค่อยๆเดินนะ เฮ้ย ตอนนี้เห็นทางแล้วรู้สึกท้อ <laughs> สงสารเพื่อนเลย
สงสารตัวเอง
เนี่ยทุกคนดูวิวตรงนี้ดิ เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราถึงไหนนะแต่ว่า อันนี้คือเดินเลยจาก ซำกกไผ่มาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือเห็นวิวข้างล่างนะ สวยมากเลย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม แต่ว่า สายตาที่มองอยู่ตอนนี้คือ งดงามมากครับ เฮ้ย คนอื่นขึ้นไปหมดแล้วเรา ไปเลยนะ เพราะว่า พอดี มีเพื่อนที่แบบเริ่มเป็นตะคริวอะไรเงี้ย เราก็เลยพยายามอยู่หลังไว้ ดูเพื่อนๆนะครับ จริงๆตัวเองก็ไม่ได้เก่งไปเอาใครเขาหรอก <laughs> แต่เราเป็นห่วงเพื่อนเนาะ ก็เลยอยู่ข้างหลังไว้ ไป เดินตามเพื่อนก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทัน ทุกคนครับ ตอนนี้เราถึง ซำกกโดนแล้วนะครับผม เหนื่อย
3 โมง
ประมาณ3 โมงใช่ปะตอนนี้3 โมง 4 นาที นั่นเป็นวิว ข้างล่าง สวยดีครับ มันมองเป็นขาวๆอะไม่รู้ฝุ่นหรือหมอก <laughs> แล้วคือพี่แม็กก็คือแบบว่าแวะซ้ำไหนกิน แดงโซดามะนาวทุกซ้ำ <laughs> มันเป็นพลังงานใช่ไหม
แดงน้ำตาล
แดงโซดาทุกซ้ำครับ คนข้างบนจะเยอะขนาดไหนวะ เห็นเขาตอนเราขึ้นมาเห็นเจ้าหน้าที่บอก200กว่าใช่ไหม
ก็เยอะนะ200 กว่า
เยอะนะเอาจริงก็เยอะอยู่ ไปครับทุกคนเพื่อนๆพักกันเพียงพอแล้ว เพื่อนๆอยู่ๆก็ฮึกเหิมอยากเดินเฉยเลย ไม่รู้ว่าเขามีเหตุอะไรแต่เพื่อนๆอยู่ๆก็ฮึกเหิมบอกอยากเดินแล้ว แต่ก็โชคดีครับมี อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาตามหลังเราขึ้นมาเขาขึ้นมาถึงพอดีก็เดินขึ้นไปพร้อมกันเลย จะได้แบบไม่เหงา อากาศเริ่มเย็นแล้วว่ะแม็ก3 โมงกว่า ไปอีกนิดเดียวละใกล้ถึงละ ใครบอกกูนะ <laughs> ใครบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ใช่กูนะ
<laughs> โอ้ยอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว
กรุงเทพนั่งก็ดีอยู่แล้ว
ทำอะไรเนี่ย
นี่คือสภาพของแต่ละคนนะ ยิ่งถึงหลังแปรว่าเท่าไหร่เพื่อนผมก็ยิ่งตะคริวขึ้นมาเท่านั้น
เสื้อผ้าเริ่มหาย
หลังแปรไม่ใช่จะเป็นหลังเสียนะ
หลังแตก
มันแค่3 โมงทำไมตรงนี้มันดูมืดจังเลยวะ
ใช่กูก็บอกว่าตรงนี้ทำไมมันมืด
หรือว่าแสงมันส่องไม่ค่อยได้ใช่ปะ
น่าจะเป็นเพราะว่าเราอยู่คนละฝั่งกับเขาพระอาทิตย์มันน่าจะตกฝั่งนู้นปะ อันนี้คาดเดา อันนี้เหมือนเราอยู่ในหลุมป่า
เขาบอกนี้โหดสุดใช่ไหมก็
ไม่มันจะมีบันไดอีก
อันนี้ยังไม่โหดอันนู้นโหด
บันไดที่ขึ้นหลังแปรใช่ไหม
ใช่
อันนั้นน่าจะโหดสุด ไป
บันไดลิง
มันโหดเพราะขามึงล้ามาแล้วไงนะมันต้องใช้แรงขา
ถ้าสมมติว่ามันอยู่ตั้งแต่ชั้นแรกมันก็ไม่โหดหรอก ไปไปไปเพื่อนอีกนิดเดียว
ไปละ
เดี๋ยวเฝ้าหลังให้
ตามนั้น
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาที่ไหว เห็นด้วยสายตาก็เหนื่อยแทนเพื่อนละ เห็นด้วยสายตาก็เห็นก็เหนื่อยแทนเนแล้วอะ แค่นี้เนก็แบบตะคริวกินจน เดินไม่ไหวแล้วอะ แต่มันก็อีกนิดเดียวอะ ไปเรายังไหวอยู่ เรายัง สบายๆนะครับก็คือ ไม่ได้ปวดไม่ได้เป็นตะคริวอะไร แต่ต้องลองดูสภาพพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง ฮึบ ทางโคตรชัน จุดสุด แต่ว่าจุดตรงนี้มันก็สวยแหละ นี่ แต่ชันจริง คือเดินก็ ระวังกันด้วยนะครับ นิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว ถึงหลังแปแล้วจ้า โอ้ กี่ชั่วโมงวิก6 ชั่วโมง 10 นาทีถึงหลังแปนะฮะ อาจจะช้าไปบ้างเพราะว่า เพื่อนๆมีอาการบาดเจ็บ <laughs> ต้องได้รับการหิว โอ้ เหนื่อยมาก
แต่วิวสวยมากเลย
แต่วิวดีจริง เนี่ยเมื่อกี้พี่ที่เป็นลูกหาบอ่ะเขาบอกว่าขึ้นมาตรงเนี้ยสวยมากเลย พระอาทิตย์ตรงเนี้ยสวยจริง
ถ่ายหมูหน่อยนะ
ถ่ายหมูได้
ถ้ารูปถ้านอนไปเลยมันจะเวอร์ไหมวะ
ไม่เวอร์หรอก
ใช่เหรอ
โอ้ สุดยอด สนุกมาก พระอาทิตย์สวยมากทุกคน สวยแบบ สวยจริงๆอ่ะมองมุมนี้ เราต้องเดินอีก3 กิโล น่าจะใช่นะ เดินไปทางนั้นนะครับทุกคน3 กิโล นี่คือมุมจากด้านบนที่เรามองลงไปข้างล่างนะครับ สุดยอด คุ้มไหมเดินขึ้นมาเห็นวิวไง
คุ้มไม่คุ้ม
<laughs> มิกบอกคุ้มมิบอยบอกไม่คุ้ม
แต่มึงลงไปเลย
<laughs> ไปจ้าทุกคน อีก3 กิโล 3.5 ป่ะ 3.5
ประมาณ
ทางลาดอีก 3.5 นะครับ
รอยยิ้มที่หายไปตอน 10 โมง
ทุกคนดูพระอาทิตย์ตกฝั่งโน้นสิเห็นไหม สวยอ่ะ
ก็ดูตรงนี้
โอ้ยังสวยอ่ะ พระอาทิตย์ตกโคตรสวยเลย
ดูตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
ไม่ต้องไปไกลแล้ว <laughs> นี่ฮะ ทางก็เป็นแบบนี้เลย ไปเรื่อยๆนะตามทาง เห็นพี่ลูกหาบเขาบอกว่าทางนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็มีโอกาสเจอช้างนะครับ เพราะว่า เราก็คงหวังว่าไม่ต้องเจอจะดีกว่า <laughs> ขาเป็นไงบ้างเนี่ย ขาเป็นไงบ้าง
โอเคเป็นทางเรียบ
ดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นกว่าเดินเขา
อยากจะบอกว่าแบบ สีท้องฟ้ามันสวยมากอะตอนเนี้ย มันแบบตัดเป็น layer layer สวยมากเลย ทางแบบโคตรธรรมชาติ
ถามว่าคุ้มค่าที่จะมาไหมตอบไม่ได้มาเองดีกว่า
แล้วแต่คน
มาเองดีกว่า
คิดว่าคุ้มค่าไหมก็ผมว่าอย่างที่เนบอกคือมาพิสูจน์เองดีกว่า เราไม่สามารถ บอกได้ว่ามันคุ้มค่าสำหรับทุกๆคนหรือเปล่า ผมเพิ่งจะไปอาบน้ำกลับมานะครับ ก็คือตอนที่เดินจากหลังแปมาถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวคือตอนที่เราไปแลกเต็นท์นะมันแบบวุ่นวายนิดหน่อยครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็คือเราก็ได้เต็นท์เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไปอาบน้ำมา ตอนนี้คือ กำลังรอที่จะไปกินข้าวนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆผมตอนนี้อยู่ร้านข้าวหมดแล้ว คือเขาไปกินข้าวก่อนยังไม่ได้อาบน้ำแต่ว่าผมไม่ไหวละ ผมก็เลยขออาบน้ำก่อนแล้วค่อยตามไปนะครับ ตอนนี้กำลัง รอน้องไนท์ แล้วเดี๋ยวพอน้องไนท์มาเราจะไปกินข้าวกันนะครับผม จริงๆวันนี้ต้องบอกว่าคนก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเหมือนที่คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็คุยกับ พี่ลูกหาบนะครับ เขาก็บอกว่าประมาณ 200-300 ผมว่ามันก็ยังแบบ ก็ยังเยอะอยู่ผมว่า ไปเดี๋ยวเราออกไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ หิวมากๆ วันนี้กินข้าวไปมื้อเดียวเอง ไป ตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะครับผม ก็คือตอนนี้เขาบอกว่าหมูอยู่ ก็เลยรอหมูอยู่นะ ส่วนเพื่อนๆกินไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้มาแล้วครับ มาพอดีเลย
มาแล้วจ้า
ว้าว
เปิดเลยค่ะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าขวดเล็กขวดใหญ่คะ
ขวด
ขวดใหญ่เลย
ใหญ่ค่ะ
ขวดใหญ่น้ำแข็งสอง
สองค่ะ
จ้า
เปิดต่อยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาเปิดให้เดี๋ยวเขาเปิด
กดไปแล้ว ไหนพี่ก็เปิด
มีโชว์ทุกวันอะไรอยู่นี่
<laughs>
เดี๋ยวในครัวก็บึ้มนี้บึ้ม
เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว โอ้ จริงๆผมอยากจะบอกว่าตอนที่เดินขึ้นมาผมไม่ปวดขานะ แต่พอแบบถึงเต็นท์ไปอาบน้ำอะไรเงี้ยปวดขาเลยอะปวดขามาก เหนื่อย ทุกคนกวางเดินออกมาของกิน ทำไมหนูกินไม่แบ่งกวางอะ
กินไม่ได้ เดี๋ยวเป็นโรคไต
แล้วน้องมาตัวเดียวแล้วคือแบบน้องทำหน้างงๆอะ พยายามหาของกิน โอ้ยปวดขาทุกคน บ่นหลายรอบแล้วนะ ทำไมต้องทำหน้าเคร่งเครียดขนาดนั้นนะ
บอกมันไม่ชุบ
มันไม่ทันใจเหรอ
ไม่มีคนช่วยทำอาหารกิน
ทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับ ก็คือ เป็นเวลาที่อุทยานเขาปิดไฟ บ้านพักนะครับ แล้วก็เป็นเวลาที่แบบห้ามแบบงดใช้เสียงเนาะ ก็คือ หลังจากที่ผมไปกินข้าวกัน ผมก็ ไปที่ห้องพวกเพื่อนๆนะครับ ก็คือคืนนี้เพื่อนๆเขานอนบ้านนะ ผมก็เลยไปบ้านเพื่อนๆแล้วก็ไปเล่นบอร์ดเกม แล้วคือตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับเต็นท์นะครับ คือหนาวมากอากาศแบบเย็นจนมือชาเลยตอนนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ แต่อากาศก็เย็นสำหรับผมนะ ผมว่า เงียบหมดเลย พรุ่งนี้ เห็นเจ้าหน้าที่เขาประกาศนะครับ บอกว่าถ้าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ต้องมารวมตัวที่ศูนย์บริการตรงนี้ ก็คือประมาณตี 5ครับ ก็คือเขาไม่อนุญาตให้เราเดินไปเองนะ ก็คือต้องไปกับเจ้าหน้าที่ครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะตื่นไหวไหม แต่คิดว่า อยากจะไปนะฮะ ก็คือพยายามจะไปให้ได้ เพราะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อยากไปให้หมด อยากพยายามเก็บให้หมดทุกที่ คืนนี้พระจันทร์แบบ เต็มดวงมาก เพราะว่าวันนี้ที่ผมมาภูกระดึง ก็คือพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงเนาะ แต่ถึงพระจันทร์จะสว่างผมก็มองเห็นดาวอยู่นะ แบบ ดาวชัดอยู่เหมือนกัน อาจจะไม่ได้แบบ ฟ้ามืดสนิทแต่พอเห็นดาวบ้างนะ เดี๋ยว ผมว่าผมเข้านอนแล้วดีกว่านะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูว่าผมจะได้ไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นไหม เผื่อไปลุ้นดูทะเลหมอกด้วย ฝันดีครับทุกคน บ๊ายบาย